สวัสดีครับวันนี้ร้าน Terbikeshop เราจะพามาชมนะฮะผมรถเข้าใหม่นะครับผมนั่นก็คือ Suzuki GSX 750 S ใช่ไหมS นะครับผมคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับผมเขาบอกว่ารถสวยมากเลยนะครับ ราคาเงินสดนะครับเปิดอยู่ที่ 189,000 บาทนะครับออกรถเริ่มต้นนะครับฟรีดาวน์นะครับเดี๋ยวเรามาดู detail รอบคันกันเลยนะครับผมคันนี้เป็นรถเดิมๆทั้งคันสีแดงครับ สีแดงสดๆนะฮะในคลิปอาจจะดูแดงแป้นไปนิดหน่อยนะฮะแต่ตัวจริงนั้น สวยกว่าในคลิปนะฮะ อันนี้ตรงปกแน่นอนครับไม่จกตานะครับผมเดี๋ยวเรามาดู detail รอบคันกันเลยนะครับรถสวยๆนะฮะรถปี 2018 นะครับ สวยจริงนะฮะเห็นไหมถ้าสังเกตนะครับตัวสีแดงของเขาก็จะมีออกกากเพชรนิดนึงนะครับ เงางามนะครับผม มีกาบหม้อน้ำแต่งมาแล้วนะครับผมจากรีออนนะฮะตรงรุ่นด้วยนะ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะฮะเห็นไหมมีตาสัญลักษณ์ซูซูกิแล้วก็เป็นของรีออนนะครับผม บังโคลนผมบอกผมชอบบังโคลนมากเลยผมชอบบังโคลนมากเลยดูมัน ดูมีความแบบ aerodynamic มีการตัดลมนะฮะ ตอนมองด้านข้างนะครับผมเห็นไหมปกติ Naked Bike ของหลายๆค่ายจะไม่ทำบังโคลนแบบนี้นะครับแต่ สำหรับค่ายคนบ้าแล้ว ต้องจัดนะครับ สวยๆครับผม ตัว โช้คนั้นสามารถปรับได้นะครับปรับแต่งได้นะครับให้ดู เห็นไหมจะมีตัวปรับแต่งนะครับ soft high นะครับปรับได้สองข้างนะครับผม ดู detail ต่อกันเลยครับรถสวยจริงๆนะครับคันนี้กระจกปลายแฮนด์ Racing Power นะฮะ สวยๆกันเลยนะครับสีแดงครับดู detail แข็งขอบอกว่าสวยมาก รถสวยจริงนะครับ ท่อนะครับปลาย slip-on นะครับผมเป็น Akrapovic Shorty นะฮะมีสปูนยกถังแต่งนะครับ สวยๆกันเลยนะฮะท้ายเดิมนะครับมีมาให้นะฮะ ดูต่อนะครับ รถ detail นั้นสวยจริงๆครับโซ่สเตอร์พร้อมใช้งานนะครับ อ๋อเลยยาวๆนะครับสวยจริงๆ สวยมาก ตลอยถังแต่งมีมาให้นะครับผม เบาะเป็นแบบ2ตอนนะครับ สปอร์ตมาก ตัวรถนั้น Made in Japan ทั้งคันนะครับแล้วก็ตัวรถนั้นก็จะมีการ นี่นะฮะเขาเรียกนะมี traction control มาให้ด้วยนะครับเห็นไหม นี่มีโหมดในการขับขี่นะครับมี traction control มาให้นะครับ เห็นไหมเราแค่กดปุ่ม setting นะ กดปุ่ม setting ตรงนี้มันก็จะปรับให้เราได้เลยนะครับ ปึ๊บ มาปรับโหมดได้หลายระดับเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ผมให้แล้ว traction 1อันนี้สามารถปิด traction ได้นะครับ เราเลือก traction ตัวไหนไว้ก็ กดไปแค่นี้เองครับผม อ่ะเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่านะฮะ คันนี้ครับวิ่งมาแล้ว 25,203 กิโลเท่านั้นนะครับรถปี 18 แต่บอกว่ารถสวยแน่นอนนะครับ สไตล์คนบ้าห้ามพลาดและใครที่กำลังหาอยู่นะฮะก็ อย่าลืมนะครับผมทักเข้ามาได้ที่ร้าน Terbikeshop กันได้เลยนะครับมาฟังเสียงท่อดีกว่า เสียงดุๆครับสไตล์คนบ้าเขาบอกว่าบิดติดมือกระชากทุกวิญญาณแน่นอนนะครับผมถ้าใครสนใจเจ้า Suzuki GSX 750 คันนี้นะครับรถปี 18 รถสวยจริงๆ สวยมากนะฮะก็อย่าลืมนะครับทักเข้ามาได้ที่ร้าน Terbikeshop กันได้เลยนะครับหรือเพจชื่อเดียวกันเลยนะครับ Terbikeshop หรือสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจร้านได้เลยนะครับผมสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการออกรถ หรืออยากจะนัดเข้ามาดูรถก็ยินดีครับผมร้านเราเปิดทุกวันนะครับผมร้านเรานะฮะก็ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันรถหายให้1ปีเต็มๆนะครับแล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับถ้าสนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับรถสวยจริงๆสวยแล้วสวยอีกนะฮะก็อย่าลืมนึกถึงนะครับร้าน Terbikeshop นะฮะ โอเคนะครับขอลาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ